สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาทองสดเมื่อวานปรับตัวขึ้นแรงในการซื้อขายช่วงกลางคืนทะลุแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งทองคำก็มีปัจจัยหนุนจากการที่นักลงทุนก็กลับมาซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หลังจากที่สหรัฐอเมริกาประกาศจำนวนผู้ขอรับการว่างงานก็ตัวเลข พุ่งขึ้นนะคะ สามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านรายก็สูงกว่าที่อาจคาดการณ์ว่าจะออกมา ที่ระดับ สาม ล้านรายนะคะ ก็ตรงนี้ก็กังวลแล้วนะคะว่า ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยก็กระทบกับตลาดแรงงาน แล้วก็กระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะ ซึ่งธนาคารกลางอังกฤษเมื่อวานนี้มีการประชุม แล้วก็มีการคาดการณ์ด้วยนะคะ จี ดี พี ของอังกฤษในปีนี้จะหดตัวลงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไตรมาสสองก็จะหนักสุดเลยนะคะหดตัวลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ถือครองทองเท่าเดิมเมื่อวานนี้ ราคาทองสปอตปิดตลาด เพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบ ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็น ปิดที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท ราคาทองแท่ง เก้าสิบจุดห้า ของ Hua Seng Heng ตีสองปิดที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คืนนี้ทุ่มครึ่งนะคะ ติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร ของสหรัฐอเมริกาเดือนเมษายนนะคะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงถึง ยี่สิบสอง ล้านตำแหน่ง สะท้อนให้เห็นแล้วนะคะ ตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งต้องบอกว่าก็วิกฤตหนักที่สุดในเดือนเมษายน ค่ะ แล้วก็ อัตราการว่างงานเดือนเมษายนตลาดก็ประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ สู่ระดับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดือนมีนาคมอยู่ที่ระดับแค่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คนตกงานเป็นจำนวนมากเลยจากมาตรการที่ ล็อกดาวน์นะคะ ก็มีการปลดคนงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็จะเห็นทุกสัปดาห์แล้วว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยก็อยู่ระดับที่สูงมากนะคะ เคยสูงถึง หกจุดหก ล้านรายในช่วงประมาณต้นเดือนเมษายนนะคะ แต่ตัวเลขก็เริ่มลดลงลดลงนะคะ ล้านราย สี่ล้านราย สามล้านรายนะคะ ในที่สุดก็ สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ช่วงสั้นๆช่วงนี้นะคะ ก็ทองคำอาจจะแกว่งตัวกรอบแคบในช่วงกลางวัน แล้วก็รอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกาในคืนนี้ เชื่อว่าตัวเลขการจ้างงานน่าจะยังช่วยหนุนราคาทองคำนะคะ เพราะตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาก็วิกฤตที่สุดในเดือนเมษายนนะคะ ก็ทองคำ ก็ ในส่วนของแนวรับนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ กลยุทธ์การลงทุนนะคะถ้าเกิดทองแท่งถ้าเกิดใครมีอยู่ยังไม่ขายออกไปเห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ น่าจะขายทำกำไรออกไปเปิดฝั่งขายได้นะคะสำหรับ Gold Future Gold Line Future ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์จุดขายได้ขาดทุนฝั่งขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ดอลลาร์เข้าซื้อเก็งกำไร หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์จุดขายได้ขาดทุน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับทิศทางเงินบาทวันนี้คาดว่าจะแข็งค่าขึ้นนะคะหลังจากที่เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลง เป็นผลจากที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาก็สูงกว่าที่ประเมินไว้ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ